สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ มาในหัวข้อรักดีๆ คุณและเขาเป็นยังไงนะคะ ก็แนนจะบอกตลอดนะคะว่าเกมนี้เป็นเกมเหมือนคล้ายๆ คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามตอบกันนะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็คืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานไพ่ว่ามันจะตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ก็มีสามกองเช่นเคยนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปฟังทำนายกันเลยค่ะ เอาละมาฟังซิกองที่หนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ รักดีๆ คุณและเขาเป็นยังไงนะ King of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญ Page of Pentacles The Lover แล้วก็ Queen of Swords นะคะ เป็นความรักที่ มีเหตุผลนะคะ มีความรักให้กันนะคะ ใช้เหตุผลในการที่จะนำทางในความรักนะคะ เป็นความรักที่ไม่ปิดหรือว่าไม่ปกปิดกันนะคะ มีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะ ใช้เหตุและผลในการพูดนะคะ ไม่โกหกหลอกลวงกันนะคะ ก็เป็นความรักที่มีเหตุและผลให้กันนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะ ส่วนกองที่สองนะคะ รักดีๆ คุณกับเขาเป็นยังไงนะจ๊ะ Knight of Wands The Chariot The Tower Two of Cups สิบดาบ รักดีๆ คุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ ก็คือคุณกับเขานะคะ ต้องผ่านอุปสรรคมาด้วยกันก่อนนะคะ หรือผ่านความเจ็บปวดมาด้วยกันก่อนนะคะ อาจจะผ่านทุกข์และสุขมาด้วยกันนะคะ ถึงจะเกิดเป็นความรักที่ดีๆนะคะ หรืออาจจะเจอปัญหาหนักๆมาด้วยกันก่อนนะคะ มันก็เลยจะทำให้พวกคุณนะคะ รู้ ใจกันให้มากขึ้นนะคะหรือผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันผ่านอุปสรรคมาด้วยกันก่อนนะคะถึงจะมาเป็นรักดีๆนะคะกองที่สองนะคะก็คือผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆหรือผ่านความเจ็บปวดมาด้วยกันก่อนนะคะถึงจะเป็นรักดีๆนะส่วนกองที่สามนะคะรักดีๆคุณกับเขาเป็นยังไงมาดูกันเลย หก หกไม้นะคะสี่ไม้ หกเหรียญ The Magician นะคะแล้วก็ The Moon เป็นความรักที่มีความมั่นคงให้กันนะคะเป็นความรักที่มีเหตุและผลใช้เหตุผลในการนำทางในความรักนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ไม่หวือหวาไม่แสดงตัวที่แบบว่าออกตัวแรงนะคะไปเรื่อยๆนะคะอย่างมั่นคงนะคะมีรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรงนะคะเอาล่ะก็มาสรุปกันนะคะกองที่หนึ่งก็คือเป็นรักที่มีเหตุผลนะคะเป็นรักที่พูดอะไรก็ต้องพูดมาตรงๆนะคะไม่โกหกกันนะคะใช้เหตุผลนำทางในการจะรักกันนะคะกองที่สองนะคะคือคือเป็นกองที่นะคะผ่านอุปสรรคมาด้วยกันก่อนนะคะผ่านอะไรที่เจ็บสาหัสหรือผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันก่อนนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้พวกคุณนะคะผูกพันกันนะคะก็เลยเกิดเป็นความรักดีๆซึ่งกันและกันนะคะก็กองที่สามนะคะก็คือเป็นความรักที่มีความมั่นคงนะคะมีความที่ชื่นชมชื่นชอบกันนะคะ มีสติในการจะคบกันนะคะแล้วก็ผ่านอะไรที่ดีๆมาด้วยกันนะคะเป็นความรักที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะแต่มีความแข็งแรงมั่นคงนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายสามกองนี้นะคะก็คือถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าแม่แนนเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขออ่าจบการทำนายแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย